พรรคส้มหล่อลืมเทาแท้ การต่อสู้สู้แกมเมอร์หรือเกมส้มเทา พรรคส้มกำลังเผชิญกับคำถามสำคัญ พวกเขาต่อสู้กับสแกมเมอร์อย่างจริงจังหรือกำลังเล่นเกม ส้มเทา การทำงานของสสพรรคส้มในสภาอย่างรังสิมันต์ โรม และวิโรจน์ ลักขณาอดิศรได้รับการสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะในการขยายอภิปรายโจมตีร้อยเอกธรรมนัสในยุครัฐบาลอนุทิน แต่ที่น่าสงสัยคือพวกเขาดูจะประนีประนอมกับทักษิณและครอบครัวชินวัตรมาก แต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่พลาด พรรคส้มดูจะหลีกเลี่ยงการโจมตี เทาแท้ ซึ่งเป็นทักษิณและแทนการโผล่เข้าไปในเกม ส้มเทา ซึ่งอาจจะเป็นการเล่นกับความเชื่อของประชาชน คำถามที่น่าสนใจ ทำไมพรรคส้มจึงไม่เน้นไปที่การตรวจสอบเครือข่ายของทักษิณซึ่งเป็นเทาแท้ แทนที่จะเน้นไปที่ร้อยเอกธรรมนัส คำตอบอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำขาวเป็นดำและการทำดำเป็นขาวของพรรคส้ม การวิเคราะห์ พรรคส้มอาจกำลังพยายามลดอำนาจการตรวจสอบและกำลังทหารเพื่อให้สามารถบิดเบือนอำนาจตุลาการได้ง่ายขึ้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่ ฮั้วอำนาจ หรือ ฮั้วการโกง ในอนาคต คำถามสำหรับพรรคส้ม ทำไมพรรคส้มจึงไม่เรียกนายกอุ๊งอิ๊งมาชี้แจงเกี่ยวกับการยอมอังเคิลฮุนเซน ทำไมพวกเขาจึงไม่ตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับการแบ่งแชร์ทรัพยากรทางทะเลกับกัมพูชา คำตอบอาจจะเปิดเผยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงของพรรคส้มกับเทาแท้ สรุป พรรคส้มต้องพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าพวกเขาต่อสู้กับสแกมเมอร์อย่างจริงจังและไม่ได้เล่นเกม ส้มเทา ซึ่งอาจจะทำลายความเชื่อของประชาชนในระบบประชาธิปไตยของไทย